น้องกรีน
นอนไม่พอ ใส่แว่นด้วยนอนไม่พอใช่ไหม
เปล่า
ของเบนอะไรป้ายเขียวนี่ของกรีน
กางเกงสวย
ฝากให้ใครทำไม
นี่ไงนี่ของกรีน
อันนี้ของ
อันนี้ฝากให้เบนหน่อย
ค่ะ
เบนขึ้นไปแล้ว อันไหนของกรีนนี่ไง
จะรู้ไหม
พี่ยังแช่
กินมีน้
ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำผลไม้
แบ่ง
ำเออแบ่งกันกิน
อันนี้ให้กิน อันนี้น้องเบน
จ้ะ
อันไหนให้ใครคะอ๋อ ใครจะฝากอะไรอีกไหม
กางเกง
สวยมาก
มาแนวแนวเมื่อวานใครนะปอยปอสีเหลือง
ว่าใครได้ไปดูคอนเสิร์ต เอ็ม บี ซี บ้าง
นั่นไงหายไปหมดบ้านเลย
น้องบอกว่าน้องบอกว่าเข้าฟรีเหรอคะ จริงดิจริงด้วยดีกว่าค่ะนั่งมอเตอร์ไซค์ไป
รถติดมากอะไปกับพี่หนูพี่เปิ้ลพี่เอ
กี่คนกี่คน
กี่คนนั้นเราอะ
แปด
เปล่าไม่ใช่คนที่มาดูคอน
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันแต่
น้อยกว่าบอดี้สแลมเยอะ
แน่นอนแหละ
ตี
ของเราเจ๋งกว่าเนอะ
ใช่วันที่แสดงแบบว่าสุดสุดฤทธิ์มากเลยมีเด็กแว้นเต็มเลยใส่กางเกงขาเดฟ กินต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเกือบไม่ทัน
มีนะมามีมาโบกนะแบบถือป้ายเลยไปดูคอนดูคอนอะไรอย่างเงี้ยมีดัก
ทำไมเขาถึงให้เข้าฟรีขนาดนั้นเลยอะคะ
ก็มีพี่เปิ้ลรู้จัก
ได้บัตรการ์ดแต่คิดดูเข้าทุกที่อ่ะ
คนอื่นก็ได้เข้าฟรีเหมือนกันเนาะ
เดินได้ทุกพื้นที่ไป
นี่น้องกรนี่สุดสุดฤทธิ์มากน้องกรแบบว่าเพื่อนเขาไปดูอะคะ
เออ
มีโฟนอิน
เอาเหรอ
โอ้โห
ตลกมันน้องกรบอกว่าเจ๊เก้ยเจ๊เก้ยเจ๊เก้ยรู้จักแบบว่าวิธีอัดแบบคุยโทรศัพท์แล้วอัดเสียงไปด้วยอะไรเงี้ยหนูจะอัดเพลงของ
อืม
เอส เอ็น เอส ดี โอ้โหน้องกินที่บ้านห้องกันนะเนี่ย ตายแล้ว
เดี๋ยวพี่จะแท็บให้ดูแต่ถ่ายแบบนี้แหละกลัวกาดเขาเห็นถ่ายแบบสายมาก
กินนี่แบบว่าตัวมาก เขาไม่ให้ถ่ายเหรอคะ
เขาไม่เอากล้องเข้า
จริงเหรอ
แต่ยายสามารถ
แต่ดูกี้ว่าไม่ไม่มีทางไม่น่านะเพราะในเว็บเนี่ยลงกันอื้อเลยนะเนี่ย
ก็ขำมากเอา
ใช่ก็เนี่ยไงเขาก็ใส่ถุงอันเนี้ยเข้าไป
ใช่ เออขำมากเอา
ถุง
เหรอ
ยัดใส่ขนมถุง
ขนม
เนี่ยเหรอ
ขนม
เออแล้วหิ้วเข้าไป
นี่
แล้วกาดบอกโอ้ขนมถุงใหญ่ขนาดนี้อย่าลืมพกน้ำเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็หัวเราะใหญ่
จริงเหรอเขาก็ไม่ได้ตรวจเหรอคะ
ก็คือแบบปิดปากถุงไว้
อ๋อ
ยัดใส่ถุงขนม
เออเนาะ พยายามจนได้ ยอด ไป ทุกคนดีกว่า
ตักละ ไปเลย
น้องนัททิวมาปุยฝ้ายก็บอกว่าน้องพัชชากับน้องลูกโป่งไม่มาเขาก็ไม่มา
ข้าววันยังคะ
จริง แล้วแล้วน้องอาจจะกลับเร็วก็ได้
น้องบอสมาปะคะใครรู้บ้าง
น้องบอสยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ใครคะ
น้องบอสเขาต้อง
บอสยังไม่เห็น
เมื่อวานเขาสอบนี่วันนี้มันไม่เห็นอ่ะคงไม่มามั่ง
นั่นน่ะสิคะรู้ไหมพี่อยากจะถาม
มันต้องแบบว่ามีคู่กันด้วยเหรอคะ
โอ้
เอาเหรอยังไม่เห็นน้องบอสนะ
ถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยวได้รอน้องกลับเลย
เอยเอยเอย
น้องเสร็จเร็ว
จบเมื่อกี้วันนี้
วันนี้ดึกนะ
ไม่เดี๋ยวค่ะพี่นัททิวกลับไปแล้วนี่
รอ
เขายังกลับกันไปแล้วอ่ะ
กินไม่มีอะไรอยู่แล้วอ่ะโอ้โหอุตส่าห์แบกซีรีส์มาหนัก
ไหน
ก่อนก็ได้
เล่นกับพี่โบสิพี่โบของไปแล้วเมื่อกี้นะ
เหรอ
ใช
ใช่ใช่พี่โบมา
่ สะพายเหมือนกันเลย
คิดว่าพี่โบก็แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ
ใช่ ค่ะเจอกันค่ะ
จ้า
อ่าน้องบอกไม่นานนะแก๊ส
ไม่ถ้าน้องนัททิวกับอย่างนี้เป็นความหวัง
ไม่แล้วแต่น้องต่อบทกับใครไง น้องมีคู่
ก็น้องคู่กับใครล่ะก็บอสก็ไม่มาแฟนคลับบอสจะไปกินกาแฟเลย เออพี่ตุ้ยไม่